สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และหัวข้อข่าวที่สำคัญที่เราจะไปติดตามกันในวันนี้ก็คือ ขบวนรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียไปมากถึง สิบ คันสำหรับการรุกทางด้านเหนือของเมืองอาฟดีอีฟกาส่วนรายละเอียดเนื้อหาข่าวการรบแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าวันนี้มันจะใกล้ปีใหม่เข้าไปทุกทีแล้ว แต่ทว่าแนวหน้าการสู้รบในยูเครน ระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนนั้น ก็ยังคงมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะทางตอนเหนือของอาฟดีอีฟกา มีข่าวว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้พยายามส่งขบวนรถถังยานเกราะจำนวนมาก เข้าตีที่ตั้งรับของทางยูเครน อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชม ขบวนยานเกราะของทางรัสเซียนั้นก็ล้มเหลวในการเข้าตี และถูกทางการของยูเครนโจมตีขบวนรถถังดังกล่าวจนเสียหายนับสิบคันเลยครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราได้ดูซากรถถังของกองทัพรัสเซียจะเห็นได้ว่าถูกโจมตีไปมากจริงๆนะครับ หลายคันนั้นก็อยู่ในสภาพที่เละเทะเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็นยานเกราะแบบ บี ที อาร์ แปดสิบ ของกองทัพรัสเซีย ถูกโดรน เอฟ พี วี ของกองทัพยูเครนทำลายต่อนะครับ หลังจากที่รถถังแบบ ที แปดสิบ ของพวกเขาถูกทำลายไปก่อนหน้านี้ยูเครนนั้นได้กล่าวว่าสุสานรถถังในอาฟดีอีฟกานั้นมันเปรียบเสมือนสุสานแห่งความบ้าคลั่งของกองทัพรัสเซียครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เมืองคูเปียนกันต่อนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังจำได้ จะเห็นได้ว่านี่คือจุดที่กองทัพรัสเซียถูกทำลายใกล้ๆกับหมู่บ้านของกองทัพยูเครนนะครับ แต่ถ้าว่าในปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าบ้านนั้นหายไปแล้ว ก็น่าจะถูกทางการของรัสเซียระดมยิงปืนใส่ไม่ให้ทหารยูเครนใช้เป็นที่กำบังนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามกองทัพรัสเซียนั้นก็ยังคงดื้อดึงเป็นอย่างมาก พยายามที่จะส่งรถถังยานเกราะบุกเข้ามา แต่ก็ถูกทางการของยูเครนนั้นเล่นงานด้วยปืนใหญ่สนามกับดักระเบิดรถถังและโดรนแบบ เอฟ พี วี จึงทำให้กองทัพรัสเซียนั้นเสียหายอย่างย่อยยับอีกครั้งครับ อันนี้เรียกได้ว่าแทบที่จะไม่มีใครรอดไปได้นะครับ เพราะว่าหลังจากยิงปืนใหญ่มาแล้ว ก็จะมีกระสุนแบบแตกอากาศแซมมาด้วย ทหารที่หลุดรอดออกมา ก็จะต้องเจ็บหนักอย่างแน่นอนครับ หากว่าใครโชคดีนั้นก็จะได้กลับบ้าน แต่ถ้าว่าใครที่โชคไม่ดี ก็จะต้องมาเสียชีวิตอยู่ในสนามรบยูเครนนี่แหละครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองมาลินกานั้นกองทัพรัสเซียก็ได้ออกมาประกาศชัยชนะซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นได้ใช้ระยะเวลาในการยึดเมืองนี้มากถึงสองปีกว่าที่จะทำการผลักดันกองทัพยูเครนให้ออกจากเมืองไปได้และเมืองนี้ก็มีระยะทางอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นครับแต่จะว่ารัสเซียยึดได้ทั้งหมดมันก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่ากองทัพยูเครนนั้นก็ยังคงสู้อยู่เมื่อวานก็มีภาพว่ารถถังแบบ ที หกสิบสี่ บี วี ของกองทัพยูเครนนั้นยังคงปฏิบัติการรบอยู่ในแถบชานเมืองของมาลินกาอยู่ครับ ซึ่งเราก็คงต้องรอดูความพร้อมของกองทัพยูเครนในปีหน้านะครับว่าพวกเขาจะได้รับการสนับสนุนอาวุธเพิ่มเติมเข้ามามากน้อยเพียงใดโดยเฉพาะการเข้ามาของเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก นั้นมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมของสงครามและจะสามารถทำให้กองทัพยูเครนได้เปรียบขึ้นมามากน้อยแค่ไหนเราก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปซึ่งในปีหน้าเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆนะครับว่ากันว่าปีหน้าสงครามยูเครนมันจะกลายเป็นสงครามโดรนแบบเต็มรูปแบบและจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในเคอร์ซอนกันบ้างโดยเฉพาะตรงคลิงกี้ที่ยูเครนทำการยกพลขึ้นบกขึ้นมารัสเซียพยายามที่จะผลักดันยูเครนในจุดนี้โดยการใช้ปืนใหญ่สนามยิงถล่มและใช้รถถังยานเกราะเข้าไปยิงโจมตีที่ตั้งรับของทหารยูเครนอย่างไรก็ตามนะครับกองทหารของทางรัสเซียนั้นก็ไม่สามารถเจาะแนวตั้งรับของทหารยูเครนเข้าซ้ำร้ายยังถูกทหารของทางยูเครนนั้นบังคับโดรนแบบ เอฟ พี วี เข้าทำการโจมตียานเกราะของพวกเขาอย่างต่อเนื่องทำให้รัสเซียนั้นสูญเสียทั้งรถถังยานเกราะสำหรับการรบในบริเวณนี้เป็นจำนวนมากครับการรบกันที่นี่ถือว่ากองทัพยูเครนสามารถทำผลงานได้ดีเลยถึงแม้ว่าพวกเขายังจะไม่สามารถเอาอาวุธหนักข้ามมาได้มากนักแต่ก็ยังทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำให้กองทัพรัสเซียนั้นต้องพะว้าพะวงและจะต้องส่งทหารจากบริเวณพื้นที่ของโดเนตมาช่วยทหารรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของเคอร์ซอนต่อไปอีกด้วยครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมทหารราบก็เสียชีวิตไป แปดร้อยห้าสิบ นาย รถถัง สิบสาม คัน ยานเกราะ สิบแปด คัน รถขนส่งทางการทหาร สามสิบห้า คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบหก กระบอก โดรน สามสิบหก ลำ ระบบจรวดไหลลำกล้อง สาม ระบบ ระบบป้องกันภัยอากาศ สาม ระบบ และเรือรบอีกหนึ่งลำครับ ถือได้ว่ากองทัพยูเครนนั้นสามารถเก็บอาวุธหนักของกองทัพรัสเซียได้มากเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับโดยเมื่อวานนี้ทางการสหรัฐนั้นก็ได้ช่วยเหลือกองทัพยูเครนเพิ่มเติมเป็นเงินกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นกระสุนและจรวดต่อสู้รถถัง ทางนี้ทางการสหรัฐก็คาดว่าอาจจะมีปัญหา ภายในปีหน้านะครับในเรื่องการช่วยเหลือยูเครนอย่างไรก็ตามหลายๆท่านก็มั่นใจว่ากองทัพสหรัฐนั้นจะไม่มีวันปล่อยมือยูเครนอย่างแน่นอนครับส่วนอังกฤษนั้นก็ได้ออกมากล่าวว่าพวกเขาจะช่วยเหลือยูเครนไปอีกหลายปีนะครับก็คือจะช่วยเหลือยูเครนจนกว่าที่จะสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียออกไปได้อันนี้ก็คล้ายๆกับเยอรมันนั่นเองที่ได้ประกาศว่าจะช่วยเหลือยูเครนอย่างน้อยๆก็ไปอีกแปดปีนั่นแหละครับถือได้ว่าสายป่านของกองทัพยูเครนนั้นยาวมากเหลือเกินงานนี้ก็มั่นใจว่าเมื่อสายสนับสนุนของยูเครนยังมีมากขนาดนี้โอกาสที่กองทัพยูเครนจะพ่ายแพ้กองทัพรัสเซียก็มีน้อยลงไปด้วยครับดังนั้นแอดมินจึงมั่นใจว่าในการป้องกันตนเองในการที่จะขับไล่กองทัพรัสเซียให้ออกไปจากดินแดนของยูเครนนั้นยูเครนทำได้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ